เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาถึงอีกหนึ่งประเด็นกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้เลยต้องบอกว่าสำหรับบทเพลงนี้ได้รับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้งี้เป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วคุณผู้ชมนี่ท่าอย่างเงี้ยรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
นี่ ขอแรงกว่านี้อีกค่ะขอแรงกว่านี้อีก
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเพลงนี้เจ้าของที่ร้องเอาไว้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมคู่จิ้นคู่นี้เลยบิวกิ้นพีพีคุณผู้ชมงานนี้คว้ารางวัล
ค่ะ
LINE MELODY Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับได้รับรางวัล Black Melody อีกด้วยคุณผู้ชมงานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเพลงนี้เนี่ยในยอดวิวใน YouTube นะปาไป18 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้ต้องแสดงความยินดีกับคู่จิ้นคู่นี้ด้วยน้องบิวกิ้นแล้วก็น้องพีพี
โอ้โห อืม
แต่ผลงานบทเพลงจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มีเพลงทะเลสีดำก็1
ค่ะ
ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นหลอกกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของบิวกิ้นเนี่ยก็คือ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
2.9 ล้านวิวในส่วนของเวอร์ชั่นของพีพีก็
อือหือ
6.6 ล้านวิวก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่มาแรงอีกหนึ่งคู่สำหรับบิวกิ้นพีพีมาแรงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆคู่นี้
โอ้โห รอดิฉันเนี่ยอยากรอมากเลยแปลรักฉันเนี่ย
รอบไหมแม่
part 3ภาค3จะมีอีกไหม
ขอเป็นภาพยนตร์เลยได้ไหม
มีไหม The Movie นะอาจจะมี รอสถานการณ์โควิดซาก่อนนะก็อาจจะได้เห็นในภาพของละครในบทบาทของ
นะ
The Movie หรือ่ว่าแปลรักฉันภาค3เมื่อภาคที่2เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยใช่ไหมต่อไปอาจจะเป็นวัยทำงานก็ได้
ใช วัยทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวเนาะ
ใช
อยู่ด้วยกัน่แล้วก็เป็นชีวิตครอบครัวแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่เลย
อุ๊ย แต่กลัวใจนาดาวอ่ะนาดาวแกงตั้งแต่ part 2แล้วนะแกงตั้งแต่ภาค2
นาดาวจะมีไหม นาดาวจะมี part 3ไหม
คิดว่ามี
มี
นี่คิดว่ามี part 3 ใช่เพราะกระแสการตอบรับ
น่าจะมีเนาะ
part 1 part 2ดีมาก part 3เชื่อว่าต้องทำต่อแต่คำว่านาดาวโรงเรียนนาดาวเนี่ยเขาชอบแกงไงบางทีบอกว่าจบแค่ part 2แล้ว part 2แล้วดิฉันเนี่ยรอรุน
ครับ
part 3คิดว่ามี
แต่เอาจริงๆนะ นาดาวเนี่ย ซีรีส์เกือบทุกเรื่องเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
ใช่
ทำแล้วรู้สึกมันทัดใจคนดู
อืม
แล้วก็เพลงก็เพราะด้วยคุณผู้ชมนะครับสำหรับเพลงนี้เนี่ยก็คว้ารางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอีกหลากหลายศิลปินเลยที่ได้รับรางวัลในงานครั้งนี้คุณผู้ชมรู้งี้เป็นแฟนกันมานานแล้ว
จริง ค่ะ ในขณะที่พิธีกรค่ะคุณผู้ชมค่ะกำลังอินกำลังฟินอยู่นะให้นางร้องไปก่อน
เออ อ่า